จริงๆน้ำหวานเนี่ยไปได้นะแต่เดินไกลอ่ะขากลับมันร้อนด้วย
โอ้ยอย่าไปเลย
เราไปตอนเย็น
ไปได้หมดแหละ แต่มันอันนั้นตัวเองไงมันไกลเกินวันนี้ไหว
เราไปตอนแห่งานทีเดียว
นะครับเมตตาตอนนี้ก็เหลือ28ตะกร้านะครับคุณแม่ครับผม นะครับเมตตาผลไม้ได้นะครับ ผมก็อยู่อีก20นาทีโดยประมาณนะครับเพราะว่าผมมีออเดอร์นะครับผมมีออเดอร์ต้องไปส่งนะครับ
ออเดอร์เข้าอีกแล้วที่แรกว่าจะอยู่เนาะ
ตอนแรกก็จะอยู่จนเนี่ยแต่มีออเดอร์นะครับผมก็เลย
ไป
มีออเดอร์นะครับ
มา
ไม่เป็นไรนะครับได้แค่นั้นเอา
เฮ้ย
นิ่ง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 เลยนิ่งนิ่งเลย นิ่ง
ไปถอยเฮ้
ฮะถอย
เฮ้ เฮ้ ถอยเลย
เลี้ยงช้างให้เก่งดูแลน้องให้สวยช้างโชว์หาเงินได้ครับน้องโก
ถอย้เลยถอยเลยน้ำหวานถอยเลยไม่เอา
นะครับผม น้ำหวานถอยแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องเข้าใกล้แล้วไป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 
ถอยเลยถอยเลย นี่ครับ
แม่เข็มบอกว่าเลี้ยงช้างให้เก่งดูแลน้องให้สวยจะได้ช้างโชว์หาเงินได้นะน้องโก้นะครับแม่เข็มนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่นะครับ
เร็วนี่เร็วนี่หันหน้ามาหาน้าเขาดูเร็ว มาเร็วเอาเลย
พอ นะครับผมเมตตาพอเรา แม่นี้นะแม่นี้บอกว่ารู้สึกว่าคุ้มมากดูไลฟ์ช่องเดียวดูช้างหลายบ้าน ขอบคุณครับแม่นี้ครับผมขอบคุณครับนี่ครับเมตตาผลไม้นะครับ
ถอยเลยถอยเลยไอ้
ถอยเอาน้ำหวานไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แน่
ถอย
ไป ถอย
ถ้าไม่ถอยเดี๋ยวถอยเองก็ได้เอาโอเคเดี๋ยวถอยเองโอเค โอ้ เดี๋ยวถอยก่อน ขอบคุณนะครับแม่นี้ครับเมตตาผลไม้ได้นะครับผม28ตะกร้าผมมาไลฟ์ช่วยน้องโก้นะครับผม ไลฟ์ตะกร้าผลไม้นะครับผมนี่ครับผม นี่นะครับตะกร้าเลย28ตะกร้านะครับคุณแม่ <laughs> น้ำหวานหอมทะโล้หนึ่งที <laughs> เดี๋ยวก่อนครับ <laughs> นะครับ รู้สึกแบบ แม่นิเลยวันนี้โชคดีว่าเห็นอะไรนะแยะ เห็นอะไรเยอะแยะเห็นนะเยอะเลย นะครับขอบคุณครับแม่เข็มแม่นิครับผมขอบคุณ นะครับคุณแม่ทั้งสองท่านนะครับวันนี้ก็
เขียนภูมินอนหลับด้วย
เมื่อกี้ผมนั่งตรงนี้นะครับเมื่อกี้นั่งตรงนี้ใกล้ใกล้น้ำหวานเลยนะครับคุณแม่ครับ
แต่น้ำหวานไม่ทำครับแค่คิดสูตรกินเลยครับ เป็นอย่างนี้ทุกคนใครมา
เปรี้ยวจัง <laughs> เปรี้ยวยังจัง <laughs> เดี๋ยวก่อนครับคุณแม่ผมอาบน้ำอยู่ครับผม <laughs> ใช่ครับแม่วันไหนว่างๆเปิดทิ้งไว้คุ้มมากค่ะขอบคุณครับแม่นี้ครับ
ละ
นะครับเมตตาผลไม้นะครับ สมทบนะครับผม สมทบได้นะครับผมสมทบคะแนนนะครับ สร้างโรงช้างนะครับผม
แล้วก็ผลไม้น้ำหวานเหลือไม่เยอะเลยนะครับแม่
ตะกร้าผลไม้ของน้ำหวานนะครับผม เหลือ28นะครับ คุณแม่ครับตะกร้าก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม
น้องควานก็อยากให้มันหมดไวๆนะครับแม่เร็วๆไวๆ
TikTok ติดตามได้นะครับ น้ำหวานพังน้ำหวานใช่ไหมพังน้ำหวานกับน้องโก้นะครับผม พังน้ำหวานกับน้องโก้ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ครับผม นะครับเปิดขายตะกร้าผลไม้นะครับผม
เชื่อไหมน้ำหวานนี่ได้วิชากันเกลามาเลย หยิบตลอดเลย
วิชาการกล่าวนะครับ
ไม่ถึงก็ยังหยิบเลย
คิดว่าน้องโก้คือช้างพลายนะครับ <laughs> ไม่ใช่ครับน้องโก้คือนี่นะครับ น้องโก้ครับแม่นี่ครับนี่ครับ ขอบคุณครับไม่เค็มครับช่วงนี้ไม่ได้ทำบุญที่วัดแล้วมีเรื่องเยอะเกินหันมาทำฐานแทนค่ะ2ตะกร้าครับคุณแม่ยาดานะครับผมอาโก้เอา2ตะกร้าของคุณแม่ยาดาครับ ขอบคุณครับนี่ครับ2ตะกร้า2ตะกร้าตอนนี้ก็เหลือ26
นี่นะครับแม่ครับ
นี่ครับ
น้องนะครับจ่ามาเร็วจ่าเร็วเขาเร็ว
4ตะกร้าปอปอนะโอเคได้ครับโยนคะแนนที่ปอปอได้เลยครับผม แม่นี้บอกว่า3ตะกร้าให้น้องโก้100คะแนน4ตะกร้า4ตะกร้าแล้วก็ให้น้องโก้100คะแนนแม่ค่า มาซอยจำซอยจดไว้แน่ คอยบ่ได้จำไว้เด้ บอกไว้ก่อน4ตะกร้าโก้4ตะกร้าของแม่นี้ ขอบคุณแม่นี้ก่อน
มาเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับแม่นี้ครับผม4ตะกร้าของแม่นี้แล้วก็ได้คะแนน100คะแนน26 26 ลบ 4ก็เหลือ22
เอาค่ะไม่นี่ก็มาเร็ว
นี่ครับ 4ตะกร้า
จ่าไม่นี่ก่อน
ขอ
ไอ้ บุญ
แล้วโก้ได้คะแนนอีก100คะแนน100 คะแนนต่างหาก
จ่าเร็ว ฮึบฮึบ
4ตะกร้าบวก100คะแนนจดไว้เด้อ จดไว้เรียบร้อยครับผม โยนคะแนนไว้ปอปอได้เลยครับ
3
3ครับ
4
4ครับผมขอบคุณครับขอบคุณแม่นี้ครับ4ตะกร้าครับ
นะครับ
ตอนนี้ก็เหลือ
22
โอเค22ครับผม นี่นะครับบอลตรงนี้เลยนะครับ
จะปิดให้กับน้ำหวานนะ
ทัก อย่าลืมด้วยทักหาแม่ปอปอไลน์แอปเคียวหาปอปอรวบรวมนั่นแหละเหลือ22
เดี๋ยวรวบรวมก่อน เออลองไลฟ์ก่อนนะ
ลองไลน์
ก่อน
นะครับขอบคุณนะครับผมนี่ป้อนตรงนี้เลยกินตรงนี้เลยนะครับคุณแม่ครับ
เร็ว นี่มาเร็ว หันหน้ามาเร็วมาเร็วไอ มา
สองตะกร้าค่ะเดี๋ยวโอนให้คุณปอปอ
ออกมาเลยนะครับนี่มาเร็วนี่สองตะกร้าเร็ว
สองตะกร้าครับขอบคุณนะครับคุณแม่ ให้แม่ปอไปแลกเงินให้อาทาโร่ขอบคุณครับผม เดี๋ยวผม ขอบคุณนะครับ
ครับ
ครับสองตะกร้าของขวัญที่ส่งให้ ได้เลยครับผมขอบพระคุณมากๆครับ
เดี๋ยวเร็ว เดี๋ยวนะก่อนเผื่อมันไม่เหลือถึง20
ของขวัญนะครับทั้งหมดเท่าไหร่513ขอบคุณนะครับคุณแม่ครับ ทาโร่ต้องไปเรียนรู้แล้ว
ฮะเหลือ13ตะกร้า
พอแล้วไม่เป็นไร จะได้มีเงินซื้อจะได้มีเงินซื้อกาแฟขอบคุณครับ อะไรอีก ไม่เป็นไรแค่นี้แหละพอแล้ว เหลือกี่ตะกร้า
เหลือ13ตะกร้า
ฮะ
ลืมใจเตลิด
ตอนนี้ได้กี่ตะกร้าเราจะถามแม่ก่อน
ได้เยอะแล้ว
คะแนนทั้งหมด
12 12 2 3 4 5 16
นี่พอมันยากก็ได้บ่
16ตะกร้า
16ตะกร้าบวกกับคะแนน100คะแนนด้วยใช่ไหม
จ้า
อันนี้บวก2ไปยังบวก2ที่เทไปล่าสุดเนี่ย
ยัง
เอาบวกอีก2ตะกร้า
ก็ได้10ตะกร้าเลยแม่ก็หาร10ตะกร้ายัง ฮะ
เออนั่นเออบวกแล้ว
โอเค
ทั้งหมดเท่าไหร่
7 8 9 10 11
11
กับคะแนนของ
แล้วรอบแรก10ตะกร้าดิ
นี่แหละนี่รวมหมดนี่
รวมหมดเป็นเท่าไหร่
11
11ยังไง
เนาะมันได้หมด
รอบแรก10ตะกร้านั่นดี
นี่
ลอง
1,100ทั้งหมด
1,100เข้าใจ
11เขานั่น
อ๋อ โอ้ยเจ้าคือ อีหยังนี่โอ้ย